สวัสดีครับผมมื้อนี้อยู่กับสุริโยภูธรนะครับ มื้อนี้สิพามาเก็บสอนครั่งพะนะครับ ผมยายเราพามาเก็บสอนครั่ง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับฮอดแล้วครับผม
ผู้ไหน
นี่ครับ ใส่หลายบ่นี่
ฮะ
หลายบ่
ยัง
หลายบ่
หลายอยู่เลยนี่
หลายอยู่แต่ โอ้ พุ้นน่ะ เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาได้ล่ะบัดนี้
ขึ้นเนาะ
สิขึ้นได้เด้ เฒ่าปานนี้แล้ว ฮะ
มาหยังไปอ่ะ
เอา ตายแล้ว สิขึ้นพะนะ มันสิมีอยู่ตินี่ เก็บอ่ะ
บ่มี
มันบ่มีดอก ขี้ควายเด้นั่นน่ะ
ขี้ควายอะไรครั่งนั่นน่ะ
ฮะ
ครั่ง
ครั่งใสเด้อนี่ โอ้ เนี่ยครั่งอ่ะ
เออ
โอ้ เก็บไว้ได้อยู่เฮียนจักโลแล้ว
ไอ้ ฮะ 3 โล
3 โล อันนี้เก็บไปเติมกันบ่นี่
เอาไปขายแล้ว
เอาไปขายแล้ว เขาให้กิโลจักบาท
140
140 ต้องบอกกับยายแห้งนะผม เพราะว่าลาวสิหูบ่ดีครับ ลาวสิหูบ่ค่อยดีแม่น แต่ว่าแข็งแรงอยู่ จักปีแล้วก็ ยายจักปีแล้ว
70 ปีนี่ละ
70 ปีนี่ โอ้ นะครับ 70 ปีแล้วพะนะ ถาม อันนี้เป็นยายครับผม โอ้ 70 ปีแล้ว แต่ว่าแข็งแรงครับ ลาวแข็งแรง ลาวสิมักไปหาเก็บครั่งครับผม ไปหาเก็บครั่งที่ต้นสำสา นำต้นสำสา ต้นแกงที่แหละครับ เพิ่นนี่ เวลาตอนนั้นเนาะ มันสิเป็นหน้าครั่ง เพิ่นฟันแล้วบัดนี้ มันสิเหี่ยนำดินสิครับ เราก็ไปหาเก็บเคลียร์ ก็ได้มื้อละ 2-3 โลนี่แหละครับ เราไปเก็บ ถ้าไปหาเก็บไปซื้อได้นี่ เราก็สิไปสะสมไว้ ให้มันได้จัก 5-6 โลแล้วก็เอาไปขาย กิโลละ 150 บาทครับ ครั่งครับ นี่ครับ เราก็หาเก็บนำสิล่ะ ที่มันหล่นมันเหี่ย นี่ครับ
มันอยู่ทางใต้นะ
เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านอีกแบบหนึ่งครับผม แถวนี้เพิ่นมันมีต้นครั่งหลายเนาะ <coughs> ช่วงนั้นครั่งหลายๆครับ เพิ่นเอาไปขายโลละ 170 ครับผม 170 180 แล้วครับ แต่ตอนนี้มันสิเริ่มวายแล้ว เพราะว่าครั่งมันออกแล้ว ก็ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 150 นี่ครับ ยายเราจะไปเก็บจังซี่ล่ะ เราสิไปคู่มื้อ บ่ว่าบ่ให้ไปก็ไปเด้ ครับ โอ้ ว่ามันขี้ควายไหม
ขี้ควายใช่ ครั่งเอา
มันแม่นนี่ มันคือแห้งแท้ โอ้ คือตาดีแต่ว่า นี่พี่น้อง ครั่งครับผม มันสิแห้งจักหน่อย โอ้ มันขี้ควายไปเตะ อยู่เทิงต้นไม้จังสิเอาได้ล่ะอยู่พุ่นน่ะ ฮะ
เอาแม่บ้านสิมาขึ้นให้ว่าแม่เนี่ยหั่น
สิให้ผมขึ้นให้เตี้ย ว้ายคันแต่ผมมานำมาผู้เดียวสิจังได๋สิขึ้นได้นี่ที่นี่
แม่บ้านจะไม่จ้อยเหรอ
สิไม่ต้อยเอา มีไม้บ่ล่ะหาไม้ใช่ล่ะมาต่อย ที่ขึ้นให้เตี้ยขึ้นได้บ่บัดนี้
ไอ้ขึ้นไป
เออเดี๋ยวจะขึ้นให้ดอก โอ้ยคันมาผู้เดียวจังสิได้นี่เอา ไว้ขึ้นให้พะนะ
คุณร่างใจ จังถึงนี่
ทางใต้อะ
บุญนุ่มแมง
ไปทางไหนทางพุ่นน่ะ นี่พี่น้องครับสอนครั่งครับผมที่คุณใส่ไว้ครับที่เป็นนี่ครับผมมัดใส่เพียงไว้สิครับ อันนี้คือสอนครั่งครับผม ครั่งมันออกไปแล้วนะครับออกไปแล้วบัดนี้มันเหลือแต่ไม้กับครั่งที่มัน ตายครับมันติดอยู่น้ำไม้แล้วก็มาหาเก็บนี่ครับเพิ่นบอกให้มาเอาเพิ่นนะ เป็น รายได้เสริมของผู้เฒ่า นะครับ บ้านเฮาเพิ่นก็ไปหาเก็บไหลเด้ครับ เพิ่นมาหาเก็บหลายอยู่นี่ยายเราก็สิเคลียร์ไปนำจังซี่ล่ะ
ต้นแม่ไปเก็บมือว่านนี่หลายอยู่
หลายอยู่ติ ได้เท่าไหร่เมื่อวานนี่
ไปข้าวเดียวได้
ไปข้าวเดียว
เครื่องแล้ว
ได้ครึ่งโล
อืม
เอาที่ขึ้นให้เด้อ ถ้าเก็บอยู่ข้างล่างเด้อ อึ๊บ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง โอ้ยแม่นบ่เนาะบัดนี้ อึ๊ เออโอ้ย โอ้ยมันสิบ่ตกซะบ่ เดี๋ยวนะพี่น้อง โอ้บ่เคยขึ้นต้นไม้จักเที่ย เคยขึ้นในตอนเป็นเด็กน้อยแล้วนี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิไปเอาทางนี้ก่อนครับผมนี่มันจะอยู่หม้อง โอ้ เจ็บตีนซะเนาะบัดนี้ โอ้ยจังงาแห้งไหม
บ่หักดอกไม่แก่
ฮะ บ่หักเตี่ย แม่นบ่ มันก็เว้าได้อยู่แล้วผู้อยู่ข้างล่าง กูอยู่ข้างเทิงนี่แหล้ว อ่ะนี่ครับพี่น้อง ขึ้นมาได้อันหนึงแล้วครับ นี่ฮอดอันหนึงแล้วครับผม อันนี้ที่เพิ่นใส่ไว้เนาะครับเนาะ นี่ครับนี่ เพิ่นใส่ไว้น้ำงาไหมจังซี่ แต่มันออกไปแล้ว นะครับนี่ ยังอยู่ครับนี่ เพิ่นสิมัดเป็นบ่วง เป็นบ่วงจังซี่ครับ เป็นบ่วงจังซี่ไว้ เดี๋ยวผมสิถอดออกมาให้เบิ่งเลยพี่น้อง นี่ครับผม นี่ได้มาแล้วครับ อันนี้ตอนที่เพิ่นเอามาใส่ใหม่ๆเนาะครับเนาะตอนเพิ่นมัดเฟี้ยงมัดหยังใส่กันตอนเพิ่นเอามาใส่วางเดือนนึงกันครับ2 เดือนนึงกัน มันจะเป็นแม่มันสิออกแดงเต็มเลยครับ อันนี้มันเศร้าออกแล้วผมเลยบอกให้มาเอานะครับ นี่ ครับผม อันนี้แม่มันเศร้าออกแล้ว นี่ครับก็ไดิเก็บไปพวกนี้แล้วผม นี่ครับย้ายแล้วมาเก็บ เรียกมาขึ้นให้เรา เอา
เอาใหม่เอาใหม่ได้เอา
ไม่ต้อยเอา
เอาถิ่มน้องไว้
ถิ่มลงเลยเตะ
ถิ่มน้องเอิม
เอ๊บ เออเอาไม้มาบ่นี่ โอ้ยตกซะหน่อย นี่ครับพี่น้องเอาไม้ขึ้นมาให้ปะนะ อึ๊บ นี่ครับเพื่อเขาเอิ้นว่าสอนครั่งครับผม สอนครั่ง เพิ่นมาใส่ไว้น้ำต้น
ไปงานกัน
น้ำต้นสำสาน้ำต้นนี่แหละครับ อันนี้ต้นหยังก่อนนี่ ต้นหยังนี่ต้นแก่เตะ
ต้นแก่
ต้นแก่ อันนี้ต้นแก่พี่น้อง ทางแถวนี้เพิ่นใส่กับต้นแก่กับต้นทำสาครับส่วนมากก็สิเป็นต้นทำสา ผู้ใดมีต้นแก่เพิ่นก็ใส่ นะครับ โอ้ยทั้งลุ่มบัดนี้ นี่ย้ายเราใหม่มาให้ ครับนั่นคุณอีกก็หนึ่ง นี่หนึ่งนั่นสิเอาได้บ่ถึงครับพี่น้อง ต้องไปทางคุณแล้วล่ะ โอ้ เราว่าบ่หักดอกเพิ่นนะเราว่า นี่ครับบัดนี้ ใหม่ว่าอันบ่ถึงพี่น้องมันใหม่สั่นย้ายเราไปเอาใหม่มาแล้ว
น้ำตอนแล้วเลย
เอามา นี่ครับย้ายเราสิเอาใหม่มาให้เดี๋ยวมานี่ เพราะว่าบางอันมันบ่ถึงพี่น้อง แล้วเลยไปเอาใหม่มาให้ โอ้ยาวหรอบัดนี้ นี่ครับพี่น้องครับก็ต้องขึ้นนะ นี่แล้วปึ๊บ นี่ เพิ่นเราเอาไม้เสามาให้ โอ้ถึงลุ่มพี่น้อง
นะ
นี่ครับเป็นวิธีสอนครั่งครับผมเป็นพื้น บ้านอีสานบ้านเฮาครับเวลาไปใส่แล้วเพิ่นก็ต้องเก็บ ได้เอาไปขายได้เด้พี่น้อง เอาไปขายได้ครับผม นี่ครับมาแล้ว นี่ครับพี่น้อง นี่ครับเห็นไหมเนาะ อีกหนึ่งละนี่พี่น้องครับผมมัน คือตอนนี้มันแห้งแล้วครับผมมันแห้งมันอันนี้แล้ว พัวมันออกแล้ว ตอนนี้ช่วงว่างเดือน2 เดือนว่างนะพี่น้องครับครั่งมันอัน แม่มันกำลังออกไหมครับมันนี่เป็นลักษณะคือจัง เขาเอิ้นว่าเอียงล่ะเหรอ มันเป็นตัวน้อยๆคือยังให้คือยังเอียงไหมครับแดงเต็มนี่มันไตออกเบิดแล้วครับผมนี่ เพิ่นมัดลักษณะสิครับแล้วก็เอาไปคล้องใส่งาไม้จังซี่แหละครับ ให้มันไตออก กับมันปีหนึ่งหนาเกี้ยวเขาครับผม หนาเกี้ยวเขาผมต้องคอยไปเก็บไปหั่นต้น มันออกอ้าว นะครับ โอ้ปีวันเพิ่นได้ หลายเลยครับผู้ใดเพิ่นมีต้นไม้จำสาหลายๆเพิ่นไปหาใส่อีหลีนี่ เพิ่นได้กัน หลายแสนนะครับ ผู้ลางคนก็ได้เป็นล้านพะนะผู้ใดมีต้นไม้หลายๆเพิ่นไปเอามา เพราะว่ามันกิโลละ170 180เนาะช่วงนั้นเนาะช่วงวัง ครั่งมันออกใหม่ๆครับ ครั่งวังคนใส่หลายๆว่าหั่น เพิ่นได้หลาย เป็นมีราคาครับผม นี่ครับผมมาแล้วครับ โอ้ได้หลายอยู่เด้มื้อนี้ ต้องเอาน้ำใส่วะ
เอาแช่น้ำไว้
โอ้ได้หลายอยู่เด้นี่เนาะ
ไอ้หรอก
แต่ก็ไปเป็นมือเนี่ยต้องให้กลับมา
บ่เครื่องเลยหรอก
เอาแช่น้ำ
เอาแช่น้ำไป
เอาแช่น้ำไว้โดนบ่นี่
โดนเติบเลย
โดนเติบอยู่แล้วต้องแกะอันบ่ได้ฟักติ
มาฝาก
ใช่ น้ำใส่พี่น้องครับผม
น้ำซื่อ
แช่น้ำก่อนมันยังค่อยอันแกะง่ายแต่
มันจังแก่ไง
โอ้มันยังแกะง่าย เอายังไม่น่าไปขายเขาบ่ว่าสิเอาคือเปียกเขาบ่วางที่ติ
บ่มันบ่ เอาหมูแห้งสม
โอ้เอาหมูแห้งผสมกันไปเลย แต่เราย่านเขาว่าเนาะเอาไปขายเอาทำไมถึงมันถึงเปียกให้เขาวางที่แล้วเนาะ เขาบ่ว่าติ
บ่
บ่ เอาแช่ไว้ก่อนเราต้องเอาแกนบ่ อันนี้ครับผมหลังจากไปเก็บมาแล้วนะครับเนาะเอาแช่น้ำแล้วบัดนี้สิเอามาแกะได้บัดนี้
ไปเก็บหมูอื่น ไปใจกันไปขาย
เก็บอื่นมาใส่กันไปขาย โอ้ เอาใส่น้ำมันหน่อยแกะง่ายเตะ
ให้มันหนัก
ให้มันหนักไว้แม่นบ่ นึกว่ามันแกะง่ายไหม โอ้ถ้ามันแต่ให้มันหนัก นี่พี่น้องครับผม อันนี้สิเป็น ครั่งครับผมที่เราแช่น้ำแล้วไปเก็บมาที่ไปเอาสอนครั่งมาแล้วครับ นี่ครับสอนครั่ง อันนี้เป็นวิธีการแกะเนาะครับเนาะวิธีฝักครั่ง วิธีการแกะสีบ่อใหม่เนี่ยครับสีบ่อใหม่ใช้น้ำเอาเฉพาะครั่งเลย นี่ครับนี่ที่ยายเราเห็ด แกะครั่ง นี่ครับผมแกะออกมาแล้วครับเป็นลักษณะสีแล้วผมนี่ครั่งครับ เขาไปเฮ็ดอิหยังก่อนเอาไปเฮ็ดไอ้สีย้อมผ้าคันกากมันนี่เพิ่นเอาไปเฮ็ดไอ้ ไฟเบอร์ไหมครับที่ตัดเหล็กตัดไม้ไหมครับเขาไปผสมกันนี่แหละครับ ได้ยินเพิ่นเว้ามาจั่งซั้น สิแม่นหรือบ่แม่นผมก็บ่รู้จัก แต่ได้ยินเพิ่นว่ามาจั่งซั้นครับ
เอาใส่น้ำแล้วก็บีออก
นี่แข็งครับแข็งให้อีหลีนี่ครับ นี่ครับ เห็นเพิ่นว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ด ไฟเบอร์ไหมครับที่มันอันพวกไอ้เป็นใบบางๆที่ว่าไปตัดเหล็กเกียร์เหล็กเกียร์หยังไหมครับนี่ครับเพิ่นเอาผสมตัวนี้แหละครับใส่น้ำ นี่ครับผมแกะเห็นบ่เอาใส่น้ำแล้วมันนี่แกะออกง่ายเจ้
<laughs>
โอ้นี่ครับ
บ่ใส่น้ำมันแก่ยาก
โอ้คันบ่ใส่น้ำแช่ไว้นี่มันนี่แกะยากกันบ่ โอ้ เอามือแกะเอาเองก็ได้เลยครับ นี่พี่น้องวิธีการแกะครั่งครับผม ข้างในแกะบ่ออกก็เอามีดฟักเอา นี่ครับ นี่ แกะยาก ไปเก็บจักเทียจังค่อยได้ไปขายทีหนึ่งนี่ ฮะ
สามมื้อ
ไปเก็บ3 มื้อเราต้องไปขาย เอาไปขายได้ทีละจักบาท
ไอ้บ้านนี้ได้500
วันได้500
ไอ้3 โล
บาท กิโลจักบาทกว่า
140
140 150จังซี่บ่ โอ้ วันไปขายได้3วันเอาไปขายจักบาทก็500ไปเด้
500
ปานวันนี้ไปขายได้500พี่น้อง ไปเก็บแค่3 มื้อ3 มื้อประมาณ3 มื้อ4 มื้อครับมันแล้วแต่ มือได้บ่ได้ <coughs> แต่ส่วนมากเราสิไปเก็บแบบว่าที่เพิ่นไปหั่นลงนะครับพี่น้อง เพิ่นนี่หั่นลงบัดนี้มันนี่ตกนะครับเพิ่นเก็บเอาบ่เบิดน่ะนะความหมาย นะครับเพิ่นเก็บเอาเบิดบัดนี้เราก็ไปเคลียร์เก็บนะครับนี่ครับได้มา ส่วนมากสิเป็นจังซั่นแต่มื้อนี้สิมาแน่จักหน่อยไปเอาสอนมันมาเลย โอ้นี่แหละครับเขาว่า ทองคำดำครับผมพี่น้อง นี่ครับ
คันบ่ใจน้ำมันแก่มันก็เด่น
โอ้
มันฟง
โอ้ยเทคนิคเป็นจังซั่นมาเถอะ เทคนิคย้ายว่านี่ครับผมต้องคือต้องเอาแช่น้ำครับ นี่คืออย่างเราเอาแช่น้ำครับผมต้องเอาแช่น้ำ คันเอามาฟัก หรือว่ามาแกะนี่เวลาฟักนี่มันสิฟงพะนะ คันมาแช่น้ำนี่ครับเวลาฟักจังซี่ คันมันบ่เปียกมันสิเด้งเหี่ยออกไปพะนะเราว่าก็เลยต้องมาแช่น้ำ บ่ให้มันเด้งออกบ่ให้มันเหี่ยออกพะนะเราว่า โอ
มันบ่เข้าน้ำปานใด
้ โอ้อันนี้บ่เข้าน้ำปานใดมันเลยฟงกันบ่
มันเลยเด่น
มันเลยเด่นออก โอ้อันนี้คือเทคนิคเนาะพี่น้องครับผม ไปเก็บมาแล้วนะครับไปเก็บ2 ครั้งมาแล้วต้องเอาแช่น้ำ เพื่อที่ว่าเวลามาฝักมันต้องสิบ่ฟงออกเด่นออกกระดอนกระเด็นออกพะนะแล้วว่า โอ้ โอ้ หัวตัวหูเรียกว่าแสดงว่าเอาแช่น้ำให้มันเปียกเวลาไปขายมันจะให้หนักแล้วแถบบ่แม่นพี่น้อง เพราะว่าเอาไปแช่น้ำให้มันเปียกเวลาฝักมันยังไปเด่นออกพะนะ แม่นอีหลีตัวละ ปีกายนี่โลจักบาทก่อน
200
ปีกายโลละ200ปีนี้เด้วางที่มันนั่นครับก็เรียนเด้180เด้
160
160 170จังซี่บ่ โอ้ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มไม้แล้วเนาะมันเลยได้ประมาณ <coughs> 100 140 150นี่แหละครับ โอ้ยเก่งเลยเด้ผู้เฒ่านี่
เดินไปล่ะ
เดินไปหรอวะเต้
<laughs>
เอาครับผม ฝากกดติดตามเนี่ยนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมกับสุริโยภูธรอีสานอินดี้นะครับเป็นชีวิต บ้านเฮาแบบอีสานอีสานครับผม หาอยู่หากินทำมาหากินครับผม ตามภาษา อีสานครับผม นะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับผมคลิปหน้า ฝากกดติดตามนะครับผม